ปิ้วปิ้วปิ้วมาแล้วค่ะคอลลาเจนสำหรับสาวๆทุกคนนะคะตัวนี้เลยค่ะ MORES COLLAGEN นะคะ เป็น MORES COLLAGEN ที่มีคอลลาเจนมากถึงซองนึงนะคะ100ไม่ใช่สิ10,000 มิลลิกรัมค่ะตัวนี้ทานง่ายมากๆรสชาติเป็น Ten Berry นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเขาละลายน้ำได้ไวมากๆ ละลายน้ำได้ไวมากๆแล้วมันดีข้อดีคืออะไรมันก็จะดูดซึมเข้าร่างกายของเรา ได้ง่ายขึ้นทำให้เราได้รับปริมาณคอลลาเจน ทั้งหมดที่เราดื่มเลยนะคะนี่สีสวยมากๆละลายน้ำได้ง่ายมากๆเลย เหมาะสำหรับสาวๆทุกคนที่อยากมีผิวพรรณที่ดีหรือตัวพี่ฝนเองช่วยบำรุงพวกข้อต่อที่มันดังก็เก็บก็เก็บก็เก็บเวลาเราเดินเพราะอายุมากแล้วอะค่ะ ตัวนี้จะช่วยเติมน้ำในข้อให้เราด้วยนะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็ดื่มง่ายมากๆส่วนมากที่คนไม่ชอบกันเพราะว่า คอลลาเจนที่มันเป็นผสมเขาเรียกอะไรที่ต้องผสมน้ำอ่ะกลิ่นมันจะคาวๆใช่ไหมคะอันนี้คืออร่อยแล้วก็ดื่มง่ายมากๆเลยนะคะฝากไว้เลยค่ะ MORES COLLAGEN ซองนี้อย่าลืมนะคะบ๊ายบาย